ครับในคลิปนี้นะครับผมก็จะมาทดสอบนะครับไดชาร์จที่ติดมากับรถยนต์ของเรานะครับ หากเรานำไปปั่นไฟโดยไม่มีแบตเตอรี่นะครับ มันจะจ่ายไฟได้สูงสุดที่เท่าไหร่นะครับ พร้อมแล้วก็มาติดตามชมกันในคลิปได้เลยนะครับ ครับหากสมมุติว่าเราจะนำไดชาร์จนะครับ ไปทำเครื่องปั่นไฟนะครับ โดยเรามีแค่ต้นกำลังนะครับ ตัวเล็กๆ แค่นี้นะครับ ถ้าเราจะนำไปปั่นไฟให้ได้กระแส ห้าสิบ หรือ ร้อย แอมป์นะครับ ตามที่ไดชาร์จเขากำหนดมานะครับ มันก็จะเป็นไปได้ยากนะครับ ดังนั้นผมก็เลยจะทำการทดลองกับรถยนต์นะครับ โดยผมจะดึงไฟตรงๆจากไดชาร์จนะครับ เพื่อมาจ่ายโหลดนะครับ หลังจากสตาร์ทรถติดแล้วนะครับ ผมก็จะทำการดึงขั้วแบตเตอรี่ออกนะครับ โดยจะไม่ให้มีไฟที่แบตเตอรี่มาช่วยจ่ายโหลดนะครับ โดยจะไฟหลักๆจะมาจากไดชาร์จนะครับ ซึ่งข้อดีของรถรุ่นเก่านะครับ มันจะสามารถทดลองด้วยวิธีนี้ได้นะครับ ครับ ตอนนี้ไฟที่มาจากแบตเตอรี่นะครับ ตอนนี้ยังไม่ได้ถอดขั้วนะครับ อยู่ที่ประมาณ สิบสองจุดหก โวลต์นะครับ นี่นะครับ ตัวที่ผมจะทดลองนะครับ แล้วก็จะมาจ่ายให้กับโหลดนะครับ ผมจะเพิ่มโหลดไปเรื่อยๆนะครับ จนกว่ากระแสจะไปต่อไม่ได้นะครับ แล้วเราก็มาดูกันว่านะครับ ไดชาร์จตัวที่อยู่กับรถเรานะครับ มันสามารถจ่ายกระแสได้เท่าไหร่นะครับ ครับ ไดชาร์จที่ผมจะทดลองนะครับ ไม่ ไม่ใช่ไดชาร์จที่ติดมากับรถเลยนะครับ ตัวนี้เปลี่ยนเมื่อ ห้า ปีที่แล้วนะครับ ปีนี้ก็ครบ ห้า ปีแล้วนะครับ เดี๋ยวจะทดลองให้ดูนะครับ มันจะอยู่ที่ ห้าสิบ แอมป์ สิบสอง โวลต์นะครับ ส่วนไดชาร์จบางรุ่นก็สามารถผลิตไฟได้เป็นร้อยๆแอมป์เลยนะครับ แต่ว่าตัวนี้ลองมาดูที่ ห้าสิบ แอมป์นะครับ จะได้ตามสเปคหรือเปล่านะครับ ครับ ตอนนี้เดี๋ยวผมจะทำการสตาร์ทเครื่องก่อนนะครับ ครับ ตอนนี้เครื่องติดแล้วนะครับ แต่ว่ายังไม่ได้ถอดขั้วแบตนะครับ ตอนนี้ให้มันชาร์จคืนก่อนแป๊บหนึ่งนะครับ แล้วก็จะทำการปรับรอบเครื่องยนต์ให้นิ่งนะครับ ประมาณ สองพัน รอบนะครับ ครับ ทีนี้เดี๋ยวผมจะทำการนะครับ ปลดขั้วแบตขั้วลบออกนะครับ ขั้วหนึ่งนะครับ เพื่อไม่ให้มีการนำไฟจากแบตเตอรี่ออกไปใช้นะครับ ครับ เดี๋ยวต้องขออนุญาตวางกล้องแป๊บหนึ่งนะครับ เพราะว่าถ่ายทำคนเดียวนะครับ ครับ ตอนนี้ผมก็ได้ปลดขั้วแบตเตอรี่ออกแล้วนะครับ ตอนนี้ไฟที่มาจากไดชาร์จอย่างเดียวเลยนะครับ ไม่มีไฟเสริมจากแบตเตอรี่นะครับ ตอนนี้ก็ไฟจากไดชาร์จก็อยู่ที่ สิบสี่จุดสี่ห้า โวลต์นะครับ ประมาณ สิบสี่จุดสี่ โวลต์นะครับ ครับ ทีนี้ผมก็จะเริ่มทำการต่อโหลดเข้าไปเลยนะครับ ครับ สังเกตที่หน้าจอกระแสและแรงดันดูเองนะครับเพื่อนๆ ตอนนี้ผมต่อโหลดเข้าชุดหนึ่งก่อนนะครับ นี่นะครับ ลวดความร้อนเริ่มแดงแล้วนะครับ ครับ กระแสขึ้นช่วงแรกแล้วก็จะ drop ลงไปนะครับ นิดนึงนะครับ เดี๋ยวผมจะจ่ายโหลดเพิ่มเลยนะครับ ครับเดี๋ยวผมจะค่อยๆจ่ายโหลดเพิ่มเลยนะครับเดี๋ยวขออนุญาตซูมหน้าจอเข้ามาดูด้วยนะครับเพราะมันอยู่ไกลไม่ค่อยชัดนะครับ ตอนนี้อยู่ที่ประมาณสามสิบเอ็ดแอมป์แล้วนะครับ แรงดันก็อยู่ประมาณ สิบสองจุดห้า โวลต์นะครับ ครับตอนนี้ผมก็จ่ายโหลดเพิ่มขึ้นเรื่อยๆนะครับ ต่อเสริมเข้าไปนะครับอยู่ที่ประมาณสี่สิบเอ็ดแอมป์กว่าๆนะครับ ตอนนี้ สี่สิบสามจุดหก นะครับ ครับตอนนี้โหลดผมไม่พอนะครับเดี๋ยวดับเครื่องแป๊บหนึ่งครับเดี๋ยวหาโหลดมาเพิ่มก่อนนะครับ ครับตอนนี้ผมก็ได้หาโหลดหลอดไฟมาต่อเพิ่มนะครับ เดี๋ยวก็จะย้อนกลับไปทำเหมือนเมื่อกี้นะครับเดี๋ยวกลับไปสตาร์ทรถ ต่อแบตเตอรี่คืนก่อนนะครับแล้วจะทำการถอดแบตเตอรี่ออกเหมือนเดิมนะครับ ครับตอนนี้ก็ได้สตาร์ทรถนะครับแล้วก็ทำการต่อโหลดเข้าไปนะครับชุดเดิมเข้าไปก่อนนะครับ แล้วก็ชุดใหม่เข้าไปอีกด้วยนะครับ ตอนนี้ต่อเพิ่มเข้าไปอีกครับตอนนี้หน้าจอดับนิดนึงนะครับ เดี๋ยวใส่โหลดเพิ่มเข้าไปน้อยๆก่อนนะครับ ตอนนี้ก็ใส่เพิ่มเข้าไปจากเดิมแล้วนะครับก็ได้กระแสไม่เพิ่มขึ้นนะครับอยู่ที่ประมาณ สี่สิบห้าแอมป์กว่าๆนะครับคือสุดๆแล้วนะครับตอนนี้ ครับตอนนี้ผมก็เพิ่มเข้าไปเรื่อยๆนะครับ ก็ได้สูงสุดก็อยู่ที่ประมาณสี่สิบห้าแอมป์นะครับ ครับหลังจากที่ทดลองเสร็จนะครับผมก็เข้าไปดูในรถนะครับก็ลืมไปว่าลืมปิดสวิตช์นะครับตัวแอร์นะครับ พัดลมแอร์นะครับ ซึ่งมันก็จะกินไฟตัวนี้ไปส่วนหนึ่งนะครับแล้วก็ไฟเลี้ยงระบบในรถยนต์ไป สำหรับเดินเครื่องอีกส่วนหนึ่งนะครับ หากรวมๆแล้วก็น่าจะได้เกือบๆห้าสิบแอมป์อยู่นะครับ ครับสำหรับเพื่อนๆท่านใดที่อยากได้ไดชาร์จที่กระแสสูงๆก็ต้องหาซื้อรุ่นที่กระแสสูงๆนะครับก็จะได้กระแสที่สูงตามนะครับแต่ว่าต้นกำลังของเพื่อนๆต้องพอด้วยนะครับ ครับขอบคุณนะครับสำหรับการติดตามชมคลิปนะครับ